โอ้น่าเสียดายมากเลยวันนี้ Heng ไม่มา มันบอกว่าแม่ป่วยแล้วกลัวว่ามันจะบาดเจ็บ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ใช่ป่าวะคุณคุณ
เฮ้ย Heng นาย you บอกว่า you จะไม่มา โอ้โห ไม่ได้เจอนานมาก you ถ่ายคลิปกันเปล่า
อาถ่ายดิ
โอ้ let's go
ครับวันนี้อยู่กับ Patrick และ Heng นะครับผมและผมครับ
ใช่ครับ
วันนี้อยู่เราอยู่ที่ Wisdom Valley นะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมาเล่น Game of Skate Flat Ground นะครับ เราจะมา rematch จากรอบที่แล้วนะครับ
Fight!
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าใครจะไปก่อน นี่จะเป็น rematch จากที่ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ Heng เขาแพ้ผม full park นะครับ รอบนี้เราเล่นแต่ flat ground นะครับ ก็คือพื้นเฉยๆนะครับ ท่าอะไรก็ได้ ไปยิงฉุบครับ
ฉุบยิ
เป่ายิงฉุบ ผมไปก่อนอีกแล้วนะครับ Heng เขาไม่เคยแบบโอ้โห
อะไรวะ
ไปกันเลยครับ เอ่อ ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปถ่ายที่ไหนนะครับ เพราะว่าวันนี้คนในสนามค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีพวกโรลเลอร์เบดมาเล่นเยอะนะครับ แต่ว่าเอ่อมันอยู่ระหว่างว่าเราจะถ่ายตรงนี้หรือว่าตรงนู้นนะครับ แต่เราน่าจะไปเล่นกันตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย เราก็จะมาเล่น flat ground ตรงนี้เลยนะครับเอ่อตรงนี้ก็ flat ground เนียนมากนะครับ ถ้าใครได้มาวิดดอมนะครับ ก็จะรู้ว่าพื้นที่นี่ดีมากนะครับ เป็นพื้นขัดมันนะครับ โดยเฉพาะการเล่นสเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดท่าแรกกับท่า backside ollie ต่อกับ half cab นะครับ frontside ร้อยแปดสิบ อุ้ย ไม่ลงครับ ตา Heng นะครับ Heng จะเปิดท่าอะไร โอ้ kickflip คุณ Heng ทำไม่ได้นะครับ kickflip เดี๋ยวผมเปิดท่าของคุณ Heng เลย kickflip โหเนียนมากครับเนียนมาก nollie เฉยๆนะครับ nollie โอเคครับได้ครับ เอาเป็น nollie สามร้อยนะครับ โอ้ โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ เปิดต่อเป็น pressure flip นะครับ เย้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเอ่อ Heng เขาก็สองตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดต่อเป็นท่า double kickflip Nollie หนึ่งร้อยแปดสิบ Yeah คุณ heng ครับผมควรต่อกับท่าอะไรครับ ตอบนะ
ป๊อปชีวิต
Pop shove-it นะครับ Let's go เดี๋ยวผมถือไม้แบบนี้นะครับ โอ้ pop shove-it เดี๋ยวผมต่อกับ fakie big spin นะครับ เดี๋ยวขึ้น ramp ก่อนนะครับ มันจะได้ลงเป็น fakie Half cab สามร้อยหกสิบ นะครับ Yeah โอ้คุณ heng กี่ตัวแล้วครับเนี่ย สี่ตัว โอเค โอ้ ผมต้องปิดท่ากับ invert อยู่แล้วครับ โอ้ ไม่ลง
รอดไหนวะ แวะเรียกเช็คชุดครับผม จะทำท่าอะไรครับผม <laughs> ฟันบิ๊กครับ ท่าผมเปิดต่อนะครับผม ท่าอะไรดีวะ
ขอให้ไม่เป็นแวเรียว
ครับผมท่า โอ้ย โย backside flip เกินไป
ขอโทษด้วยนะครับคุณ heng แต่ผมต้องเป็นท่า invert จริงๆ
<laughs> ตาย ลง ยังไงก็ลง นะ
ว้าว
คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ผมแพ้ครับ
ผมชนะครับเหมือนเดิมผมรู้สึกเสียใจมากนะครับที่คุณ heng เขาแพ้อีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องมารอดูรอบหน้าครับเพราะผมจะ rematch จนกว่าคุณ heng จะชนะผมนะครับผมจะทำไปเรื่อยๆกี่ร้อยครั้งผมก็ทำนะครับแต่รอบหน้าคุณ heng จะต้องชนะให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามช่อง heng และช่องผมนะครับกดไลค์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้